สวัสดีครับ วันนี้มีรถไถมานำเสนอ1คันครับ เป็นยี่ห้อคูโบต้า L1500 ครับ เป็นรถไถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับ แต่สติกเกอร์ไม่ใช่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นมันกันนี่ มันจะมี nameplate บอกอยู่ครับนี่ เพจมันจะตีไว้นี่ครับ L1500 ครับ15แรงม้าเครื่องยนต์2สูบครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์2สูบ เกียร์8 speed ครับ ถอยหลัง2ครับ ตามสภาพเดี๋ยวดูสภาพโดยรวมครับให้ดูสภาพรวมๆก่อน รถสภาพดีอยู่นะครับ นี่ตามสภาพเลยครับ มาจากญี่ปุ่นเลยครับเพิ่งมาเลยครับ นี่แค่ล้างอย่างเดียวครับ ยางยังสวยนะพี่นะยางยังสวยอยู่ ยางใช้ได้อีกหลายปีครับ ยางยังสวย ชั่วโมงการทำงานก็น่าจะอยู่ประมาณ เดี๋ยวดูชั่วโมงการทำงานแป๊บนึงครับ 1,171 ชั่วโมงครับ ชั่วโมงการทำงาน นี่ครับที่พี่กุญแจก็มีเขียนบอกนี่ L1500 นี่คูโบต้าครับ นี่เป็นรถญี่ปุ่นนะพี่ยังไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ยังไม่เคยผ่านมือคนไทยนะครับนี่ เป็นรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยครับ ตามสภาพนี้เลยพี่ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์พี่ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์2สูบ เป็นเครื่องยนต์2สูบ นี่ถังพักน้ำนี่มาจากญี่ปุ่นเลยนะพี่เท่มากเลย อย่างเท่อะ นี่ครับ มาอย่างนี้เลยครับ มาอย่างนี้เลยครับมาจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเครื่องติดง่ายมากเลยพี่ไม่ต้องเบาหัวเลย เนี่ยพี่ ติดง่ายมากเลยครับ เครื่องดีมากเลยพี่ เครื่องเกียร์ท้ายนี่วิ่งไม่มีหอนพี่เงียบกริบเลยครับ เนี่ยพี่เครื่องแจ่มมากเลยครับ ครับเสียงเครื่องยนต์เดินเบานุ่มๆเลยครับ เสียงเครื่องยนต์เดินเบานุ่มๆเลยเป็นเครื่องยนต์2สูบครับ นี่ น้ำเนิ้มอะไรนิ่งดีพี่ ปกติหมดครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาตรงนะพี่ เพลาหลังเป็นเพลาตรงครับ ระบบไฮดรอลิกก็ไวมากเลยครับ เดี๋ยวดูยกให้ลูก นี่ครับ ขึ้นลงไวครับ เป็นเพลาตรงครับ นี่ครับ รถสวยครับ สภาพเลี่ยมๆอยู่พี่พอได้อยู่พี่สภาพดีอยู่ครับ นี่ครับสภาพนี้ราคาอยู่ 45,000 นะพี่นะราคาเบามากเลยพี่ 45,000 บาทครับ 45,000 บาทครับราคานี้15 แรงม้าพี่เครื่องยนต์2สูบครับ ไปถึงก็ไปถ่ายน้ำมันเครื่องใช้งานได้เลยนะพี่ ไปตัดหญ้าเข้าสวนทำรุ่นข้าวโพดหรือว่าไปฉีดยาเนี่ยผมว่าเหมาะมากเลยครับรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาลองขับกันดูพี่นะ เดี๋ยวผมจะลองขับดูครับ ไปถอยหลังก่อนพี่ เกียร์หนึ่งพี่เกียร์หนึ่ง นี่เกียร์สี่เลยพี่เกียร์สี่เลย เบรกอีล้อตายเลยครับ เงียบๆเลยครับ เกียร์หนึ่ง นี่ครับพี่ เสียงเครื่องนุ่มๆครับ ขี่ง่ายๆครับพวงมาลัยแน่นๆเลยพี่ นี่ครับพวงมาลัยแน่นครับ นี่ครับพวงมาลัยแน่นๆเลยพี่ พวงมาลัยแน่นๆเลยครับ ราคาอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับผม 45,000 ครับคันนี้15 แรงม้าเครื่องยนต์2สูบครับ นี่ มาถึงใช้งานได้เลยพี่ ทางดีๆก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมัน อะไรเงี้ยครับ ก็พร้อมใช้งานเลยครับ สภาพดีนะพี่ เครื่องเกียร์ท้ายแน่นๆครับ พร้อมใช้เลยครับ ก็สนใจมาดูรถได้ที่หน้าโรงพยาบาลโคกเจริญครับอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีเบอร์โทรติดต่อก็ 0814936871 ครับ มาดูมาลองขับกันดูได้ครับ สวัสดีครับ